คุยกันยามเช้าหน่อยนะครับ รอก่อนนะครับ รอคนก็มาชมกันนะครับ พูดคุยกันเรื่องล้อแม็ก บรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยนะครับ เช้านี้ นะครับ ขอบคุณลูกค้าบ้านโป่งขอบคุณลูกค้าเมืองกาญนะครับขอบคุณลูกค้านครปฐมนะครับที่เข้ามาอุดหนุนกันเมื่อวานนะครับมาไกลๆกันทั้งนั้นนะครับอย่างสาขาบ้านโป่งก็มีคนเข้าไปอุดหนุนกัน 4-5 คันนะครับเมื่อวาน ขอบคุณลูกค้าทองผาภูมินะครับทองผาภูมิเมื่อวานก็มีเข้ามาครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ พูดคุยยามเช้าๆนะครับเช้าๆแดดไม่แรงมากครับยังไม่ดำนะครับ นี่ครับ เช้าๆครับจัดส่งให้ลูกค้ามุกดาหาร1คู่นะครับ ตอนนี้เปิดรับออเดอร์ยอดส่งอยู่นะครับยอดส่งของแม็กLENSO บรรทุก เพลาเดิมเพลาลอยเราจะส่งก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยง เคอรี่เปิดเราจะส่งให้เลยนะครับ นี่ครับจัดส่ง1คู่ครับเช้านี้ครับออเดอร์มาเมื่อเช้าครับ นี่ครับ1คู่ครับจะส่งลูกค้ามุกดาหารนะครับ14 คูณ 7.5 514นะครับออฟเซ็ตบวก5นะครับนี่ครับ ออฟเซ็ตบวก5นะครับตัวนี้เป็นลายเวลนะครับเวลนะครับเวล5รู ขอบ14นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เชิญนะครับคนไหนคิดจะใส่ล้อแม็กบรรทุกหรือจะไปใส่กระทะกึ่งนะครับ นี่นะครับผมแนะนำเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ เบาเย็นสวยครับ ล้อแม็กบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยครับ มีให้เลือกนะครับของผมมี ทางร้านมีเกือบทุกลายนะครับ ตอนนี้ที่ขาดตอนนี้เป็น TE นะครับ TE เพลาลอยนะครับ TE เพลาลอยแต่ของมาวันนี้นะครับ สีบอล กับสีน้ำตาลไหมนะครับวันนี้ เดี๋ยวมานะครับล้อแม็กเดี๋ยวมานะครับ ล้อกระทะกึ่งล้อกระทะเพลาลอยนะครับเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กบรรทุกที่บรรทุกและใช้งานได้จริงนะครับเพลาเดิมเพลาลอยนะครับสนใจทักมาเลยครับมีทุกลายนะครับนี่ครับ ของกำลังไหลเข้ามาสต็อกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แม็กล้อหน้าก็อาจจะขาดเป็นบางตัวนะครับแม็กล้อหน้าบรรทุกนะครับอาจจะขาดเป็นบางตัวนะครับ ต้องรอใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ต่อไปเราจะได้ทำการขยายร้านนะครับเพื่อให้มีล้อแม็กหลากหลายขึ้นนะครับจะเป็นห้องข้างๆนะครับตัวนี้ครับนี่ครับห้องกระจกครับเอาไว้โชว์แม็กให้ลูกค้าได้เลือกกันมากๆนะครับ นี่ครับ เป็นห้องนี้นะครับอีก2ห้องนี้นะครับ ต่อไปมาเลือกมาพักผ่อนกันได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ลูกค้าท่านใดเข้ามานะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับเสี่ยปุ้ยครับ สวัสดีครับแหมไม่เจอกันนานนะครับไม่เจอกันนาน นี่ครับเป็นทางเลือกนะครับมันเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับสายบรรทุกบ้านเรานะครับ ล้อแม็กบรรทุกLENSO เจ้าเดียวของเมืองไทยนะครับที่ทำล้อแม็กบรรทุกออกมานะครับ ที่บรรทุกแล้วผ่านจริงนะครับ นี่ครับมาทางร้านเราก็ยังมีเจลนะครับ เรามีเจลล้างมือให้นะครับนี่ครับเรามีเจลให้ครับสำหรับล้างมือนะครับยุคโควิดนะครับมีเจลล้างมือให้นะครับไม่ต้องกลัวครับ ที่ร้านเราเพิ่งจะฉีดแต่ไม่ได้ลงโพสต์นะครับเพิ่งจะฉีดฆ่าเชื้อไปนะครับไม่ต้องกลัวครับที่ร้านเราเพิ่งฉีดฆ่าเชื้อไป เมื่อ2วันก่อนนะครับแต่ไม่ได้ลงไลฟ์สดนะครับ ฉีดฆ่าเชื้อทั้งร้านนะครับ คุยกันต่อครับ นี่ครับมาคุยกันต่อนี่ครับ พวกล้อแม็กยางกันเราก็ยังมีตลอดนะครับยาง XCD เรามีลงมาตลอดนะครับนี่ครับก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ15 14ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ นี่ครับ เหลือประมาณ100ครับตอนนี้ครับ แต่เดี๋ยวคงน่าจะเข้ามาส่งครับวันนี้ ที่ศูนย์น่าจะเข้ามาส่งศูนย์มิชลินน่าจะเข้ามาส่งให้นะครับ14 2 2 5 7 5 14ปี2020นะครับเส้นละ 3,100 บาท ใส่เสร็จเลยครับใส่เสร็จนะครับ ฟังดีๆนะครับไม่มีค่าบริการ ไม่มีค่าบริการนะครับจบที่ 3,100 นะครับยางเก่าตีเทิร์นได้นะครับ ตามสภาพนะครับ แล้วก็225 7 55นะครับอยู่ที่ 3,500 บาทเหมือนเดิมนะครับยางขยับขึ้นมาแล้วนะครับ รีบๆใส่กันนะครับช่วงนี้ ผมไม่รู้ว่าข้อมูลเขาแจ้งมาที่มิชลินเขาแจ้งมาแล้วนะครับว่ายางขึ้นนะครับ แต่คราวนี้ยุคโควิดไม่รู้เขาจะขึ้นหรือเปล่าครับหน้าผลไม้ทุเรียน ที่จันทบุรีออกแล้วนะครับ มิชลินก็ปรับขึ้นมา นี่ครับ ยางหน้านะครับยางหน้าOTANIครับ2155517นะครับคู่ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ235 40 18นะครับ นี่ครับ235 40 18นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับลายนี้ครับเส้น 1,000 กว่าบาทนะครับมาดูได้เลยครับนะ นี่ครับ15 OTANI ครับเรามีให้เลือกนะครับตัวนี้ นี่ครับ215 70 15นะครับ เส้น 1,000 กว่าบาทเช่นกันนะครับ 1,000 กว่าบาทครับใส่ถ่วงเรียบร้อยนะครับ เข้ามาเลยนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับขอหัวใจนะครับหัวใจครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีนะครับนี่ครับ2057 205 R14 แล้วก็มีนะครับเส้น 1,000 กว่าบาทเช่นกันนะครับ นี่ครับ2 3 5 4 5 18 2 4 5 4 5 18 2 4 5 70 2 4เดี๋ยวนะ2 4 5 70 14เดี๋ยวของเข้ามาวันนี้นะครับของ Raiden R11 นะครับ ก็มาดูครับนี่ครับ18ข้างบนนะครับปึ๊บมาดูข้างบน ข้างบนกันต่อ นี่ครับ เส้น นี่ครับ2 1 5 50 17คู่ละ 3,400 บาทนี่ครับตัวนี้เลย 3,400 บาทครับคู่หนึ่งครับเหลือคู่สุดท้ายแล้วครับมาเลยครับ นี่ครับ2 3 5 4 5 18นะครับเส้นละ1,000 กว่าบาทนะครับมาเลยนี่ครับ2 3 5 4 5 18นะครับเส้นละ1,000 กว่าบาทนะครับ ครับ เช้านี้เปิดออเดอร์นะครับ1คู่นะครับคนไหนจะสั่งครับล้อแม็กบรรทุกเพลาลอยมี1คู่นะครับส่งมุกดาหารนะครับ คนไหนอยากได้ครับคนไหนอยากได้รีบทักมาเลยครับ บรรทุกได้จริงครับบรรทุกได้3 ตัน 5นะครับ3 ตัน 5สบายๆนะครับเฉพาะของนะครับเฉพาะน้ำหนักสำหรับล้อบรรทุกเพลาเดิมนะครับ นี่ครับล้อบรรทุกเพลาเดิมนะครับนี่ยังไงครับ ล้อบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยแล้วมีหมดนะครับดูนะครับดูชัดๆกันไปเลยนะครับ ตัวนี้ LX4 ยอดนิยมรถปี 2020 นะครับ ปี 2020 นะครับขอบ 15 เพลาเดิมนะครับตอนนี้มีของนะครับเหลืออีก8คู่นะครับ8คู่นะครับนี่ครับ เวลบรรทุกเพลาลอย XL3 นะครับขอบ 15 นะครับมีของนะครับตัวนี้มีของนะครับเหลืออีก5คู่นะครับตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ XL1 ครับยังมีนะครับ XL1 เหลืออย่างละ6คู่นะครับนี่ครับ นี่ครับลาย XL1 นะครับนี่ตัวนี้ครับ3สีครบหมดนะครับ XL1 3สีครบนะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรทุกเพลาเดิม ล้อแม็กบรรทุกเพลาเดิมนะครับ6รูนะครับ ไม่ล้นนะครับตัวนี้ไม่ล้นเห็นแค่แก้มยางนะครับสนใจทักมาเลยนะครับนี่ครับไม่ล้นนะครับ ไม่มีล้นนะครับนี่ครับนี่ก็บรรทุกเพลาเดิมนะครับไม่ล้น14นะครับ 7.5 นะครับ14 กว้าง 7.5 นะครับ แล้วก็ XL1 สำหรับ5รูสายล้นชอบทักมาครับสายล้นทักมาเลยครับตัวนี้ครับ สำหรับ Revo ตัว Z นะครับ Z Edition ใส่เห็นแก้มยางแน่นอนครับเนี่ยตัวนี้ครับเห็นล้นๆเลยครับตัวนี้14 กว้าง 7.5 ออฟ 0นะครับ สุดๆเลยครับตัวนี้ แล้วก็นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ที่ส่งมุกดาหารนะครับนี่ครับส่งมุกดาหารนะครับ ลูกค้าพรุ่งนี้รอรับได้เลยนะครับ1คู่นะครับ แล้วก็เป็นเวล14 7.5 นะครับตัวนี้คู่หนึ่ง 9,000 บาทครับ 9,000 บาทนะครับ14 7.5 9,000 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเพลาเดิม ขนาด 7.5 นะครับ 7.5 ขอบ 14 นะครับ Vigo Revo นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ไม่ล้นนะครับ ตัวนี้ไม่ล้นนะครับ ถ้าอยากล้นต้องตัวนี้นะครับ นี่อยากล้นต้องตัวนี้เลยครับ ลายตัวนี้ก็จะXL1 ตัวนี้จะมี2สีนะครับสำหรับออฟศูนย์นะครับออฟศูนย์จะมี2สีนี่ครับ เห็นไหมครับ สวยครับ สวยครับ ตัวนี้สวย นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ล้อ 15 X XL4 นี่ XL4 นะครับ ตัวนี้ สวยครับ ตัวนี้สวยครับ ของจริงสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้ฮะให้ชมกันชัดๆเลยครับ เดี๋ยวจะหาว่าหลอกครับ เป็นขอบ 15 นะครับ XL4 นะครับ กว้าง 8.5 นะครับ บางคนถามมาว่า15 กว้าง 7.5 เมตรไม่มีนะครับทำมาสเปคเดียวนะครับ นะครับทำมาสเปคเดียวนะครับ กว้าง 7.5 นะครับกว้าง 8.5 นะครับ ตัวนี้ครับ 14 ก็จะเป็น 14 ก็จะกว้างสุดก็แค่ 7.5 นะครับ แล้วคนที่ถามเข้ามาเยอะนะครับ ถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ลายนี้เมื่อไหร่จะมีขอบ 15 นี่ครับ ลายนี้นะครับ ทั้ง 5 รู 6 รูเพลาเดิมนะครับ 5 รู 6 รูเพลาเดิมนะครับ มี 2 สีนะครับ 5 รู 6 รูเพลาเดิมนะครับ รอได้เลยครับ รอได้เลยนะครับ เตรียมรอได้เลยนะครับ ทางบริษัทได้ทำการผลิตแล้วนะครับ ผลิตแล้วทั้ง 5 รูทั้ง 6 รูนะครับ คนที่รออยู่นะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ เพลาเดิมเพลาเดิมนะครับ เป็นเพลาเดิมนะครับ เพลาเดิมครับ 15 นะครับ เพลาเดิมขอบ 15 ลายนี้นะครับ ลาย XL1 นะครับ 5 รู 6 รูครับ มี 2 สีนะครับ รออีกหน่อยนะครับ น่าจะคลอดเร็วๆนี้ครับ ใจเย็นๆเลย เดี๋ยวได้ใส่กันแน่นอน เห็นถามมาเยอะครับ ล้นสุดตารางครับ ผมไม่รู้เขาจะทำเป็นออฟศูนย์ออกมาหรือเปล่านะตัวนี้นะ แต่ ถ้าทำออกมาคล้ายๆ 6 รูคล้ายๆออกว่า L เนี่ยตัวนี้ครับ ผมว่า ตลาดวิ่งแน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าออกมาคล้ายๆทรงอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นของเพลาลอยนะครับ XL1 นะครับ ถ้าทำออกมาทรงนี้ตลาดวิ่งแน่นอนครับเพลาเดิมครับ คนชอบแน่นอนครับขวัญใจเพลาเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ 081 นะครับ 9191976 นะครับ ทักเข้ามาเลยครับ ราคายางไม่ว่าจะเป็นยางหน้ายางหลังนะครับ มิตรภาพแน่นอนครับ ราคามิตรภาพนะครับ ล้อหน้าพวกตระกูลพวกล้อหน้าเราก็จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ทยอยหมดไปเหมือนกันครับ เราขายของทุกวันนะครับ ถ้าถูกใจนะครับนี่ครับ ดูได้เลยครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ นะครับ แล้วก็ ผมฝากไว้อีกอย่างนึงนะครับสำหรับแม็กนะครับ ล้อแม็ก ท่านใดที่ล้อแม็กเพลาลอยเกิดอุบัติเหตุล้อแตกนะครับตอนนี้สั่งเบิกที่ร้านล้อตาเก่งได้เลยนะครับ สั่งเบิกได้เลยนะครับ สั่งเบิกได้ครับ สั่งเบิกต้องวางมัดจำนะครับน้ำลายผมไม่เอาอีกแล้วนะครับวันนี้มีคนสั่งน้ำลายมาครับผมครับ โทรมาสั่งบอกอยากได้อยากได้นะครับ อยากได้อยากได้พอสั่งให้ครับ สั่งให้ไปก็ไม่มาเอาของแล้วก็ไม่โทรแจ้งนะครับเราก็สั่งให้นะครับ ไม่เอานะครับน้ำลายอย่างนี้ไม่เอานะครับ ผมจะไม่สั่งของให้นะครับ ทุกท่านจะเข้ามานะครับเป็นล้อแม็กบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าแตกล้อแตกล้ออะไรนะครับ ตกหลุมนะครับล้อวงเดียวสั่งที่ล้อตาเก่งได้นะครับ สั่งที่ไหนไม่ได้สั่งที่ร้านล้อตาเก่งนะครับมาครับเดี๋ยวผมสั่งให้ครับ ถ้าของในสต็อกบริษัทมีนะครับผมเบิกให้ได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างนึงนะครับล้อน็อตบรรทุกเพลาเดิมนะครับ ล้อน็อตไม่ใช่ครับล้อน็อตบรรทุกเพลาลอยโก้ ไปเคลียร์น็อตบรรทุกเพลาลอยน็อตล้อ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดู ผมมีเก็บอยู่ 20,000 กว่าตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ ล้อนี่ครับ นี่ครับอาจจะรกหน่อยครับรกๆหน่อยครับเมื่อวานยุ่งครับ นี่ครับนี่ครับล้อแม็กบรรทุก เพลาลอยนะครับ ล้อแม็กบรรทุกเพลาลอยครับผมมีเก็บ 20,000 กว่าตัวนะครับนี่ครับ2ลังเต็มๆครับนี่ครับ 3-4 ลังครับ นี่ครับมีเยอะครับมีเยอะครับนี่ครับ นี่ครับสนใจทักมาเลยครับหาซื้อที่ไหนไม่ได้มาหาร้านผมนะครับ ไม่มีใครสต็อกเยอะขนาดนี้นะครับล้อแม็กบรรทุก ไอ้น็อตล้อนะครับน็อตล้อบรรทุก นี่ครับ เพียบครับไม่ต้องกลัวครับดูครับในลังครับเพียบครับนี่ครับทั้งนั้นเลยครับนะครับข้างในนะครับ นี่ครับ4ลังนะครับทั้งหมด4ลังนะครับ นี่ครับไม่ต้องกลัวเลยครับ สั่งตรงจากที่ร้านได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็น นี่ครับล้อกระทะบรรทุกนะครับเรามีสต็อกอยู่ที่บ้านโป่งอีก 200-300 ลูกนะครับสนใจทักมาเลยครับ ทุกตัวรับประกัน3 เดือนครับ รับประกันนะครับถ้ารั่วซึมนะครับมาเลยครับเปลี่ยนให้ใหม่ครับมาเปลี่ยนที่ร้านผมได้เลยนะถ้าซื้อไปจากร้านผมนะครับ ซื้อไปจากที่อื่นผมไม่รู้นะครับผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งยางนะครับยางมิชลิน XCD นะครับถ้าเกิดมีปัญหาจากบกพร่องจากของหน้ายางนะครับ เป็นการบกพร่องของยางมิชลินเองนะครับ ผมจะดูแลให้นะครับ แต่ถ้าเกิดตกหลุมแต่ที่มองดูแล้วถ้าตกหลุมไปกระแทกมาทางบริษัทมิชลินเขาจะไม่รับประกันให้นะครับ เกิดจาก บางคนไปตกหลุมมานะครับตกหลุมมาอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นรอยรั่วอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกว่าแตกแยะหน้ายางหน้าอะไรนะครับ เรามีฝ่ายตรวจสอบให้นะครับ ทางล้อตาเก่งมีฝ่ายตรวจสอบให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบให้ดูแล้วครับส่งวิเคราะห์ไปที่ ฝ่ายตรวจสอบยางมิชลินเลยนะครับไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดเขาตอบกลับมาว่าเกิดจากสาเหตุยางครับ ไม่ต้องรอครับ ของผมรู้ผลไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับผมบอกให้มาใส่ยางที่ร้านผมนะครับ ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดจากสาเหตุของยางนะครับบางคนอย่าเข้าใจผิดนะครับบอกว่ายางแตกยางแยะมันเกิดจากสาเหตุอะไรเนี่ยแตกตามหน้ายางร่องยางอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีฝ่ายวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ยางให้เลยครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอาการยางเต้นยางขับไปยางมันเต้นเอง โดยอัตโนมัติผมเคยเจอนะครับเคยเจอนะครับเคยเต้นเองโดยที่ยางไม่บวมนะครับมีครับ เปลี่ยนให้เลยครับไม่ต้องกลัวครับเปลี่ยนเคมให้เลยนะครับ ล้อตาเก่งเคมให้เลยครับไม่ต้องรอครับนะครับที่ร้านผมดูแลให้ครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องส่งรอไป 3-4 เดือนครับ บางที 3-4 เดือนไม่ได้ด้วยครับผมบอกให้นะครับ แต่ของผมครับครึ่งชั่วโมงครับมาหาผมเลย ใส่ยางจากที่ร้านผมอุ่นใจได้ครับของมาจากศูนย์มิชลินแน่นอนครับ นี่ครับ ยางเต้น เคยมีกรณีของ รถน่านนะครับรถน่าน 11นะครับที่เข้ามา นั่นนะครับพี่นายนะครับเข้ามา แล้วเกิดอาการเพิ่งใส่ยางไปแล้วยางมันเต้นนะครับเต้นโดยไม่มีบวมนะครับเช็คดูขึ้นเช็คดูไม่มียางบวม ผมส่งให้ทีมงานมิชลินมาตรวจสอบภายในวันนั้นนะครับไม่เกิน2 ชั่วโมงวิ่งมาตรวจแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เขาว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันเป็น1 ใน 1000นะครับที่ยางเต้นครับแรงโน้มถ่วงของหน้ายาง ไม่เท่ากัน เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ผมก็เคลมให้นะครับสำหรับลูกค้าประจำเราเคลมให้เลยครับ ขี่เปลี่ยนใหม่ปุ๊บสบายใจครับไม่เต้นครับ สบายใจขี่ปลอดภัยครับ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับOTANIครับรับประกัน100 วันครับปะแตกตำเปลี่ยนใหม่ฟรีนะครับปะแตกตำนะครับเคลมกับที่ล้อตะเก่งได้เลยนะครับ เคลมได้เลยนะครับรับประกัน100 วันนะครับสำหรับพี่น้องเราครับมาครับมาหาผมเลย บางคนว่าปะแตกตำประกัน100 วันแต่ต้องรอเคลม รอส่งเคลม ไม่มีปัญหาครับมาที่ล้อตะเก่งครับ มาปุ๊บปะแตกตำปุ๊บ ผมเปลี่ยนให้เลยครับเปลี่ยนให้ได้เลยไม่ต้องรอ นะครับเปลี่ยนให้ได้เลยไม่ต้องรอนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างที่ร้านผมอะถ้ามองดูแล้วเปลี่ยนได้เปลี่ยนให้เลยครับมีรับประกันจากทางบริษัทนะครับ คนที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกันนะครับ แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างที่ร้านนะครับทุกอย่างที่ร้านนะครับนี่ครับมิชลินครับ บางคนก็ถามนะครับคำถามที่เจอบ่อยมากก็คือเอายางค้างปีมาขายหรือเปล่านะครับ ยางค้างปีมาขายหรือเปล่า ของผมเป็นยางปี 2020 นะครับ ยางปี 2020 ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ครับยางปี 2020 นะครับเห็นไหมครับ ยางปี 2020 นะครับ อันนี้ขอบ14รู้สึกจะเป็นขอบ14ครับนี่ครับ14ครับปี 2020 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูขอบ15 15ตัวนี้เป็นขอบ15นะครับนี่ครับ นี่ครับ15ครับ15ของทางร้านครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ2000 ปี 2020 ทั้งหมดนะครับไม่มียางค้างนะครับ โดยเฉพาะโอตานินี่ผมสั่งเบิกใหม่ทุกวันนะครับเบิกใหม่ทุกวันยางโอตานิครับเบิกใหม่ทุกวันปี 2020 แน่นอนครับนี่ครับ เขาบอกว่าทำไมขายถูกจังนี่ครับ โอตานิครับ 2020 นะครับ ที่ร้านไม่มีขายยางค้างปีนะครับเข้ามาได้เลยครับ ผมจะดูแลให้ดีๆเลยครับลูกค้าเรา นะครับ ชมต่อครับ วันนี้ก็ยังมีแค่ออเดอร์แค่1คู่นะครับ ล้อแม็กบรรทุกเพลาเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ที่หลังนะครับทุกท่านที่เข้ามานะครับ แม็กบรรทุก14 7.5 เท่าไหร่คู่ 9,000 ครับไอแคร์เมืองน่านนะครับ ครับผม ผมจะเข้าไปตอบ ในแชทอีกทีนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ ล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ เบอร์โทรผมมีเบอร์เดียวนะครับ ติดต่อผมได้ตลอดเวลาครับ081นะครับ919นะครับ1976นะครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
Aku lagi sensi, jangan.